นุ้ยมีควายตัวแรกแม่ซื้อให้ตั้งแต่อยู่ประถมจ้ะประมาณสิบกว่าปีแล้ว เพียงแต่ว่าการเลี้ยงจะเป็นการเลี้ยงแบบสมัยก่อน เกิดความผูกพันในการเลี้ยงควาย นุ้ยก็เลยหาข้อมูลใน YouTube จ้ะ แต่สิ่งที่นุ้ยได้จาก YouTube บ่แม่นพ่อพันธุ์ควาย แต่เป็นการพัฒนาควายว่ามันไปไกลถึงใดแล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้เราอยากที่จะพัฒนาควาย เข้ามาพัฒนาคือการเลี้ยงจากแต่ก่อนที่เป็นการเลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง เปลี่ยนมาเป็นการเลี้ยงแบบประณีตจ้ะ แล้วก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์พร้อม ปัจจุบันตอนนี้มีควายอยู่ทั้งหมด สิบสี่ ตัวจ้ะ ตอนนี้มีแม่พันธุ์ยืนคอกไว้แล้ว จากนั้นเราจะนำพ่อพันธุ์ที่เป็นพ่อพันธุ์แกรนด์แชมป์เข้ามาใส่เพื่อสร้างแบรนด์ของเจ้าของให้มันน่าเชื่อถือจ้ะ รายได้จากการขายควายปีที่แล้วก็จะตกเฉลี่ยประมาณ สิบ ตัวก็อยู่ที่ ห้าแสน บาทจ้ะ จริงๆแล้วการเลี้ยงควายสมัยนี้นุ้ยอยากให้ทุกคนลองมา ลองมาสัมผัสเบิ่งจ้ะ ว่าจริงๆแล้วการเลี้ยงควายเราบ่จำเป็นต้องยุ่งเบิดมื้อ เพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงเลี้ยงควายได้จ้ะ แล้วก็สามารถแต่งตัวได้นำจ้ะ
แนะนำตัวนะครับ
สวัสดีจ้า นุ้ยเด้อจ้า เจ้าของชนัฐปภาฟาร์มจ้ะ ฟาร์มของเราตั้งอยู่ที่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นจ้ะ
ที่มาของฟาร์มเป็นมากเลยครับ
นุ้ยเลี้ยงควายมาตั้งแต่ นุ้ยมีควายตัวแรกแม่ซื้อให้ตั้งแต่อยู่ประถมจ้ะ ประมาณสิบกว่าปีแล้ว จากนั้นก็เลี้ยงมาตลอดบ่เคยขายจ้ะ เพียงแต่ว่าการเลี้ยงจะเป็นการเลี้ยงแบบสมัยก่อน ถึงแม้นุ้ยจะไปเรียนไปเฮ็ดงาน แต่ทุกครั้งที่นุ้ยกลับมาบ้านเนี่ยจ้ะ นุ้ยก็จะมาเล่นกับควาย มันเฮ็ดให้เขาเกิดความผูกพัน เกิดความผูกพันในการเลี้ยงควาย แล้วก็เฮ็ดให้เรามีความสุขในการเลี้ยงควาย มันก็เลยเฮ็ดให้นุ้ยเห็นแนวทางว่า ถ้าเกิดเราหันมาเฮ็ด อ่า หันมาเลี้ยงควายจริงๆจังๆนะจ้ะ มันจะสามารถต่อยอดหรือว่าสร้างรายได้ให้เราได้ จุดเปลี่ยนที่เข้ามาสู่สายพัฒนาก็คือว่าแม่เราอยากผสมพันธุ์ควายจ้ะ เราเลยถามนุ้ยว่าอยากได้พ่อพันธุ์ตัวใด และเฮ็ดให้นุ้ยเกิดความคิดขึ้นว่าแล้วพ่อพันธุ์ตัวใดมันดีที่สุด นุ้ยก็เลยหาข้อมูลใน YouTube จ้ะ แต่สิ่งที่นุ้ยได้จาก YouTube บ่แม่นพ่อพันธุ์ควาย แต่เป็นการพัฒนาควายว่ามันไปไกลถึงใดแล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้เราอยากที่จะพัฒนาควาย จากที่เรารู้ว่าเราอยากพัฒนาควายแล้ว ก็เลยเฮ็ดให้เราพาพ่อกับแม่น่ะจ้ะ ไปเบิ่งฟาร์มที่เพิ่นประสบความสำเร็จจากฟาร์มพี่อุ่นหนองบัวลำภูจ้ะ หลังจากที่เราไปเบิ่งมาแล้ว ก็เฮ็ดให้เราเริ่มเข้ามาคิดว่าสิพัฒนาจั่งใดโดยที่บ่ต้องใช้ต้นทุน ก็คือว่าอันดับแรกเราก็ปลูกหญ้าจ้ะ พอปลูกหญ้าเสร็จแล้วเราก็มาแบ่งคอกจ้ะ แบ่งคอกเฮ็ดให้คอกเป็นคอกไผคอกมัน เพื่อให้เขาได้กินอยู่สบายจ้ะ แต่ก่อนจะเป็นคอกเดียวเลยจ้ะ เป็นคอกเดียวแล้วก็รวมกัน อ่า ประมาณแต่ก่อนจะมีประมาณ ยี่สิบ ตัวจ้ะ แต่เป็นคอกเดียวเลย ทุกตัวจะอยู่รวมกัน เลยเฮ็ดให้เกิดการผสมภายในสายพันธุ์ผสมโดยที่เราบ่รู้ว่าตัวใดเป็นพ่อ มันเฮ็ดให้ควายเราโตน้อยลงน้อยลงจ้ะ หลังจากนั้นพอเราแยกคอกเรียบร้อยแม่นบ่จ้ะ เราก็มีการตัดหญ้าให้กิน มีการเสริมฟาง แล้วก็จะมีการเสริมอาหารข้นนำจ้ะ ถ้าเปรียบเทียบกับคนก็คือเพิ่มอาหารเสริมให้เขาจ้ะ ถ้าเราเลี้ยงเขาดีเขาก็จะตอบแทนเราดีเองจ้ะ
จุดที่มาสนใจหรือว่ามาเริ่มเฮ็ดอีหลีนี่ประมาณจักปีครับ
ที่เริ่มเข้ามาพัฒนาประมาณหนึ่งปีเต็มจ้ะ เข้ามาพัฒนาคือนำการเลี้ยงจากแต่ก่อนที่เป็นการเลี้ยงแบบปล่อยทุ่ง เปลี่ยนมาเป็นการเลี้ยงแบบประณีตจ้ะ แล้วก็เป็นการพัฒนาสายพันธุ์พร้อม หลักๆการดูแลจะจะยากแค่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงจ้ะ ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงจะเฮ็ดคือกันก็คือมีการเสริมหญ้าเสริมเฟียงแล้วก็อาหารจ้ะ พาเขาลงกินน้ำ ตอนกลางวันจะเน้นเป็นการนอนพักผ่อนจ้ะ
ปัจจุบันในฟาร์มมีควายทั้งหมดจักตัวครับ
ปัจจุบันตอนนี้มีควายอยู่ทั้งหมด สิบสี่ ตัวจ้ะ แบ่งเป็น อ่า พ่อพันธุ์ที่เป็นเชคเกอร์ตัวหนึ่งจ้ะ แล้วก็จะเป็นแม่พันธุ์ทั้งหมดเก้าตัว ที่เหลือจะเป็นรุ่นลูกจ้ะ ตอนนี้มีแม่ที่กำลังตั้งท้องอยู่เจ็ดตัวจ้ะ ส่วนใหญ่จะเป็นสายพัฒนาทั้งหมดเลย สำหรับนุ้ย นุ้ยจะเบิ่งในเรื่องของหลักๆเลยจะเป็นเรื่องของการตลาดจ้ะ แล้วการคัดควายเข้ามาแต่ละตัวนุ้ยจะเป็นคนคัดจ้ะ แล้วก็ อ่า การบริหารต่างๆนะจ๊ะ นุ้ยจะเป็นคนที่หาข้อมูลแล้วก็มาแนะนำพ่อกับแม่แล้วก็ผู้เพิ่นเลี้ยงอีกคนนึงจ้ะ หลักๆก็คือนุ้ยจะเป็นคนออกไอเดียต่างๆ แต่ว่าพ่อจะเป็น เป็นหลักในการเลี้ยง แล้วก็จะมีพี่อีกคนนึงที่เพิ่นเลี้ยงซอยจ้ะ
ปีที่แล้วขายควายไปทั้งเบิดจักตัวครับ
ประมาณสิบตัวจ้ะ ปีที่แล้วนุ้ยทดลองก็คือว่ามีการนำควายเข้ามาเลี้ยงแล้วก็ขายไปพร้อม แล้วก็พัฒนาของเจ้าของพร้อมจ้ะ โดยการตลาดของนุ้ยนุ้ยตั้งใจที่จะที่จะสร้างแบรนด์ของเจ้าของก็คือว่าตอนนี้มีแม่พันธุ์ยืนคอกไว้แล้ว จากนั้นเราจะนำพ่อพันธุ์ที่เป็นพ่อพันธุ์แกรนด์แชมป์เข้ามาใส่เพื่อเพื่อสร้างแบรนด์ของเจ้าของให้มันน่าเชื่อถือจ้ะ ตอนนี้ก็เลยให้ควายแม่พันธุ์ทั้งเบิดยืนคอกโดยที่บ่ บ่ได้ขายจ้ะ จะเน้นขายลูกควายจ้ะ
จากการขายควายทั้งหมดพอจะบอกรายได้ได้บ่ครับว่ามีรายได้ประมาณจักบาทครับ
ถ้าเกิดรายได้จากการขายควายปีที่แล้วก็จะตกเฉลี่ยประมาณตัวละ ห้าหมื่น บาทจ้ะ สิบตัวก็อยู่ที่ ห้าแสน บาทจ้ะ
รูปแบบการเฮ็ดตลาดของฟาร์มครับ
การตลาดของฟาร์มแม่นบ่จ้ะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะมาเบิ่งอยู่ในฟาร์มจ้ะ โดยทางชนัฐปภาฟาร์มของเราจะมีเพจ เฟซบุ๊ก ในการประชาสัมพันธ์จะเป็นเพจ เฟซบุ๊ก ชื่อว่าชนัฐปภาฟาร์มโดยตรง แล้วก็จะมีทางอีกช่องทางหนึ่งจะเป็นใน YouTube จ้ะ อ่า ชื่อว่าชนัฐปภาฟาร์มคือกันจ้ะ เพราะว่าสิ่งที่เราเฮ็ดการตลาดแบบออนไลน์ก็เพราะว่าแต่ก่อนการตลาดของคนเลี้ยงควายน่ะจ้ะจะผูกขาดกับนายฮ้อย นายฮ้อยจะเป็นคนตีราคาให้เราว่าเราจะขายได้เท่าใด เฮ็ดให้เราบ่สามารถกำหนดราคาเองได้ แต่ปัจจุบันนะจ๊ะคนเลี้ยงควาย อ่า มีการใช้สื่อออนไลน์เข้ามา เฮ็ดให้เราสามารถกำหนดราคาได้ แล้วก็คนซื้อของเราที่จะมาเห็นควายของเรานะจ๊ะเป็นคนในวงกว้างมากขึ้นจ้ะ
น้องนุ้ยมีมุมมองอย่างไรกับคำว่าผู้หญิงเลี้ยงควายครับ
ค่ะ จริงๆแล้วการเลี้ยงควายสมัยนี้นุ้ยอยากให้ทุกคนลองมาลองมาสัมผัสเบิ่งจ้ะว่าจริงๆแล้วการเลี้ยงควายเราบ่จำเป็นต้องยุ่งเบิดมื้อเรามีเวลาพักผ่อนอย่างนุ้ยน่ะจ้ะนุ้ยจะมาคอกแค่ตอนตอนเช้ากับตอนแลงเฮ็ดให้เรามีเวลาดูแลเจ้าของบ่จำเป็นว่าคนเลี้ยงควายจะต้องโทรมบ่บ่จำเป็นว่าคนเลี้ยงควายเนี่ยจ้ะจะต้องผู้ร้ายเราสามารถเป็นคนเลี้ยงควายในยุคใหม่ได้สมมุติว่าเราเฮ็ดงานประจำแม่นบ่จ้ะถ้าเราคิดอยากเลี้ยงควายน่ะจ้ะก่อนที่เราจะไปเฮ็ดงานเราสามารถตัดหญ้าไว้ให้ควายแล้วก็เอาหญ้าไว้ให้เขาได้ส่วนบ่อน้ำเราก็เฮ็ดไว้ในคอกได้จ้ะให้เขากินหรือว่าไผที่อ่ามีคนมีผู้ดูแลให้จั่งซี้จ้ะเราอาจจะมาอยู่ในส่วนของการตลาดหรือว่าการบริหารได้เราสามารถนำสิ่งที่เราเรียนมาน่ะจ้ะมาประยุกต์ใช้ในในสิ่งที่เรามีได้อย่างนุ้ยน่ะจ้ะนุ้ยเรียนจบในเรื่องของการบริหารจัดการนุ้ยก็นำมาจัดการสิ่งที่นุ้ยมีก็คือนุ้ยเลี้ยงควายมาตั้งแต่น้อยจ้ะเพราะฉะนั้นแล้วผู้หญิงเลี้ยงควายได้จ้ะแล้วก็สามารถแต่งตัวได้นำจ้ะ
ช่องทางการติดต่อครับ
สำหรับฟาร์มของเรามีช่องทางการติดต่อบ่ว่าจะเป็นในในเพจ เฟซบุ๊ก นะจ๊ะชนัฐปภาฟาร์มเป็นภาษาไทยจ้ะสามารถส่งข้อความเข้ามาในเพจได้หรือว่าดูการเคลื่อนไหวต่างๆได้แล้วก็จะมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งจะเป็นใน YouTube จ้ะชนัฐปภาฟาร์มภาษาไทยเหมือนกันค่ะแล้วก็จะเป็นเบอร์โทรนะจ๊ะสามารถโทรเข้ามาจะมาเยี่ยมชมฟาร์มหรือสอบถามเกี่ยวกับการเลี้ยงควายต่างๆได้จะเป็นเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า แปด เก้า ห้า เก้า สาม ค่ะ